สวัสดีครับ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่เขาพระยาเดินธงครับ
โอ้โหแน่นเอียดเลยครับ
แบนจริง
อันนี้ไปไป เดินป่าครับเดินเขาครับวันนี้เราไปเดินเขา
เขาพญาเดินธงครับ
แบนจริง ไปเขาพญาเดินธงครับวันนี้ พวกเราไปกับทัวร์อู๊ดอู๊ด
โอ้โห
ทีมงานอะไรนะครับ
กับทีมงานหม่อมสามขย่อยครับผม
หมอยสามขยอก
หมอยสามเฮ้ย
เอ้ย
หนักเท่าไหร่ครับบาส
แปดสิบแปด
บอลเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ด
อ่ะเบสล่ะ
เจ็ดสิบเก้าครับ
เฮ้ยพี่กายอ่ะ
เก้าสิบ
โอ้โห
มึงอ่ะ
ตันหนึ่งพอดีครับตันหนึ่ง
ร้อย เอา
ข้างในอีกห้าคนครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทางขึ้นเขาพญาเดินธงแล้วนะครับ เขาพญาเดินธงนะครับ จะตั้งอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงครับ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับ อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยนะครับ ด้านบนนะครับจะมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่ครับ โดยบริเวณจุดชมวิวนะครับ จะเป็นแนวหน้าผามีพระพุทธรูปหันหน้าออกสู่จุดชมวิวนะครับ ที่แห่งนี้นะครับไม่มีที่พักนะครับ แต่ว่าสามารถ เอาเต็นท์มากางพักได้นะครับ เช้าๆที่นี่บรรยากาศจะดีมากนะครับ แนววิวหน้าผาก็จะมองเห็นทุ่งนาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็ทางรถไฟลอยน้ำนะครับ เป็น ทางรถไฟที่โคกสลุงนะครับ เราจะเห็นมุม ชมวิวกว้างถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ แถมบางวันนะครับที่นี่อากาศจะดีมากๆ อาจจะมีโอกาสได้เห็นทะเลหมอก ระหว่างทางนี้เรา น่าจะอยู่บนเส้นทางถนนลอยฟ้านะครับ แล้วเราจะมองเห็นวิวรอบๆได้สวยงามมากครับ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปชมวิวกันด้านบนเลยนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic,
กลางก่อนไง
โอ้
กลางตรงนี้
ข้างยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งเย็นครับ
ข้างฝนตกยิ่งเย็นนะ ข้างบนมีลิงแสมน่ะ
ใช่ไหมน้องเบส
ใช่ครับ
น้องเบสต้องเป็นไกด์นะเนี่ยวันเนี้ย
ต่อ
เจ้าถิ่น
แน่นอน
หล่อป่ะเนี่ยหนุ่มลพบุรี หนุ่มไอ้นี่หนุ่มลพบุรีพาเที่ยวครับ
ติดได้ ตั้งใจเรียน
อันนี้หัวหน้าหัวหน้าเผ่า
รอดไอ้บ็อกเซอร์ตัวนั้นอยู่ไหนพี่ไก่ที่หันมามันไปแล้วขับรอดออกมา
ทิ้งไปแล้ว
จริงเหรอ
เออ ขาดแล้วใครจะไปใส่หางรอด
ไม่กินมาแล้วน่ะนั่งอยู่บนโต๊ะหันมา
นี่คุยเรื่องหำรอดกันเลย
หำมันรอดออกมาจากบ็อกเซอร์อะ
But nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight. There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me
อ่านี่ก็เป็นวัดนะครับ วัดเขาพญาเดินธง มีร้านขายของมีอะไรนะครับ มีจุดกางเต็นท์ครับกางเต็นท์ได้
ขายข้าวครับร้านเจ๊หมึกครับเฮ้ยร้านข้าวปุ้ย
นะก็มีผู้คนมาเที่ยวครับ
เอ็กแม็กครับ
มากมาย
นี่อ่ะกลางตรงนี้
โอ้
เนี่ยต้นไอ้นั่นนะที่บอกอ่ะ
อืม
ที่ปลูกง่ายไหม
อืมอืม
โอมใส่คิวนี่หว่า
เฮ้ยรองเท้าปิวหายไปไหนข้างแล้ว
ถึงแล้วครับ มาชมบรรยากาศ
เย็นตรงนี้โคตรสวยเลย
ไหนอ๋อครับ
สวยเลยสวยมาก ขอเงินหน่อย
ขอแมสด้วย ป้าหิวเหมือนกัน จะไปหาซื้ออะไรกินครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เขาพญาเดินธง
ฮะพูดถูกหรือเปล่า
ถูก
อากาศเย็นนะเนี่ย
อากาศเย็นดีเนาะ ต่างจากข้างล่างเลยเนาะ
เอ้า ก็ข้างบนเนาะ
อ้าวไอเบลงานเข้าแล้วตั้งแต่ได้นอนนี่
ก็ข้างบนก็ต้องต่างจากข้างล่างอยู่แล้ว
โอ้บรรยากาศดีครับ ลมแรง นี่เป็นแม่น้ำป่าสัก
ครับ
โอ้ลมแรงมาก น้องเบสอ่าเป็นไกด์แนะนำเดิน
ได้ครับเดี๋ยวไปดูตรง ศาลหลวงปู่หินครับ
โอ้บายครับ
ไปไหว้พระกัน
ไปพากันครับ
พอรู้ตอนที่สองก็เงียบอยู่
หลวงพ่อหลวงพ่อก็บอก ไม่รู้กี่สิบปีกี่ยี่สิบปีไม่มีเด็กที่ไหนร้องเลยเป็นไรก็เลยให้ ให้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 ป้าคนที่ว่าทำให้ครัว ให้เดินมาดูว่า
อันนี้ แม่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 ผมครับเจ๊อ้อ
เขาเลยมาจุดธูปอ่ะบอล ถึงได้ถึงได้หยุดร้อง เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะที่เขาทำจะเป็นกระจกตรงเนี้ย ป้าก็ไม่รู้ว่ากระจกแบบไหน
โอ้ที่เห็น มีสะพานกลางน้ำนั่นก็คือ ทางรถไฟนะครับ
ทางรถไฟครับเขื่อนป่าสัก
เขาเรียกว่าทางรถไฟลอยน้ำครับที่นี่ โอ้โหระฆังโบราณครับ นี่ ศาลหลวงปู่หินครับ มา สักการะ ไหว้หลวงปู่หินกันครับ
ครับผมครับ ไบ
น้องไบร์ท
น้องไบร์ทครับ ไบร์ทหามรอดไหม
มาถึงที่เขาพญาเดินธงก็ต้อง
จริง
มาถึง
เสื้อมารีใส่
สักการะบูชาหลวงปู่หินนะครับ
เสื้อผมชอบใส่
ที่นี่ก่อน
สีดำๆขาวๆอะไรพวกนี้นะ
ที่เราจะได้ชม
กางเกงสแลก
บรรยากาศดีๆอีกครั้ง
เกงนิ่มๆอ่ะ
เอ้ยเอาน้องออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป
Airplane mode. You still gotta think about me, want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night or the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me.
นู่นมองกล้องมองกล้องด้วย มองกล้องมองกล้อง เอาหนึ่งสองสามอ่ะเอ๊ะด้วย